สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ พื้นที่ชุ่มน้ำ ทรัพยากรสำคัญที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนและสร้างรายได้ให้ชุมชน สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผ.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี จัดทำโครงการสื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในคุณค่าและความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำ โดยได้สองนักแสดงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียง มิวสุภสิทธิ์และกลัฟคณาวุฒิเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราว ลงพื้นที่ถ่ายทำ ณ สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อหาคำตอบของคำว่า พื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งงานนี้ถือเป็นการรับงานด้านสิ่งแวดล้อมครั้งแรกของสองนักแสดงวัยรุ่น ทั้งมิวสุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์และกลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ซึ่งทั้งสองมีความชื่นชอบการท่องเที่ยวในสถานที่ธรรมชาติอยู่แล้ว ส่งผลให้บรรยากาศการถ่ายทำสนุกสนาน มีการหยอกล้อกันตลอดเวลา ประกอบกับสภาพอากาศที่เป็นใจ ทำให้การถ่ายทำราบรื่น แสดงให้เห็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ของสถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ที่หลายคนอาจเคยพาครอบครัวไปรับประทานอาหาร พักผ่อนช่วงวันหยุด แต่อีกหลายคนอาจยังไม่เคยทราบว่าสถานตากอากาศบางปู ยังมีพื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ และอยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนาน และนอกจากมิวกลัฟจะพาไปหาคำตอบของคำว่าพื้นที่ชุ่มน้ำกันแล้ว ยังพาไปดูนกในสถานตากอากาศบางปู ที่ไม่ได้มีแค่นกนางนวล แต่ยังมีนกหายาก นกอพยพอีกหลายสายพันธุ์ ที่บินมาหาอาหารบริเวณนี้ ทั้งยังพาไปดูวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน ที่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ชุ่มน้ำ เพื่อสร้างรายได้และดำรงชีวิตอีกด้วย นอกจากนี้ทั้งสองหนุ่มยังฝากข้อความเชิญชวน เรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและพื้นที่ชุ่มน้ำไว้ด้วย โดยหนุ่มมิวสุภสิทธิ์กล่าวว่า อยากขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันใส่ใจให้ความสำคัญและอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำกันให้มาก เพราะพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นสถานที่ทางธรรมชาติที่มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ เป็นทั้งแหล่งอาหาร แหล่งเชื้อเพลิง ที่สำคัญในการใช้ชีวิต ทั้งยังเป็นแหล่งอนุบาลหรือดูแลสัตว์เล็กก่อนเติบโต ทางด้านหนุ่มกลัฟคณาวุฒิกล่าวว่า หลายๆคนอาจไม่คุ้นกับชื่อเรียกนี้ แต่พื้นที่ชุ่มน้ำก็คือพื้นที่ทางธรรมชาติที่มีแอ่งน้ำ มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ การที่มีระบบนิเวศที่ดี ธรรมชาติที่สมบูรณ์ ก็จะทำให้ช่วยลดภาวะโลกร้อน ธรรมชาติก็จะสวยงาม อยู่กับเรา อยู่กับโลกใบนี้ไปนานๆ
อืม
โอ้
โอ้โหดู
นกเยอะมาก
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกดิพี่ นอกจากสนุกแล้วนะ ผมยังได้ความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
อืม
เช่นเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำนะ เรื่องนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย และที่สำคัญนะ ก็ยังได้รู้ด้วยว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมนุมคอต่อเขายังไงบ้าง
อืมแล้วจากที่พี่ศึกษามานะพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะ และพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยยังถูกเอาไปบุกรุกถูกคุกคามแล้วก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกซึ่งทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมีพื้นที่ลดลงทุกๆปีเลย
อืมนี้เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำนี้ไว้เนาะ
ใช่แล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่เต้นลีลา
ทำไมต้องแซวผมด้วยเนี่ย
<laughs> อ่ะพี่ไม่แซวแล้วอ่ะตอนนี้นะเราสองคนอยู่ที่สะพานสุขตานี่
อืม
ก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาชมนกแล้วก็มารอดูพระอาทิตย์ตกด้วยนี่
อืมโอ้สวย
ใช่ไหม
แบบนี้ดิเขาถึงเรียกว่าความสวยงามของธรรมชาติ แต่ที่สำคัญนะหาได้ง่ายๆด้วย
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง
ใช่ อืมใช่ก็คือสามารถใช้เวลาแค่วันเดียวนะ
อืม
ก็สามารถมาเที่ยวหรือว่ามาชื่นชมธรรมชาติ
แต่ว่าวันนี้พอได้มาเที่ยวที่เนี่ย ผมรู้ซึ้งถึงการแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรพวกนี้เลยอะ
รู้สึกไหม
ใช่ เพราะว่าการที่เราอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ย
อืม
มันจะนอกจากทำให้เราได้ซึมซับความสวยงามของมันแล้วเนี่ย
อืม
เรายังสามารถใช้ประโยชน์ของมันในการดำรงชีวิตและเศรษฐกิจได้อีกด้วย พี่มิว
อืม
พระอาทิตย์จะตกดินละ ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ไป